เทพเจ้า ทูตสวรรค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของมนุษย์ แท้จริงแล้วคืออะไร เกริ่นนำก่อน ผมไม่ใช่ผู้นับถือศาสนา ไม่ใช่นักเทววิทยา ไม่ใช่นักคิด หรือปราชญ์คุรุ หรือผู้นำสารใดๆ ดังนั้นหากได้อ่านบทความใดก็ตามที่ผมเขียน มันเป็นเพียงแค่การนำเสนอจากอีกมุมมองหนึ่งของปุถุชนธรรมดาเท่านั้นเอง อาจเพราะสังคมของนักจิตวิญญาณในโลก บ่อยครั้งมันก็นำเราไปสู่อัตตาที่ใหญ่กว่า และลืมเจตนารมณ์ของการศึกษาสัจธรรมเพื่อสลายมายา และหลอมรวมกับความอ่อนโยนสง่างาม ภายในจิตวิญญาณของตนและมนุษย์ทุกๆคนนั้นไป อนึ่ง ผมมองว่าศาสนาเป็นลำดับขั้นของวิวัฒนาการทางจิตปัญญามนุษย์ ซึ่งทำให้เราสามารถสังเกตเห็นถึงที่มาของความเชื่ออันหลากหลาย ที่เป็นผู้มอบความไม่สิ้นสุดของประสบการณ์ในมิติทางจิตวิญญาณอันลึกซึ้งแก่สายพันธุ์ของพวกเรา แล้วเหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีในศาสนานั้นทั้งหลายคืออะไร เราลองมาพิเคราะห์ดูจากบทความนี้ ปฐมเหตุ มนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวที่มีภูมิปัญญาในจักรวาลนี้ รวมทั้งยังมีจักรวาลทางกายภาพที่ใหญ่กว่าจักรวาลของเราขึ้นไปอีกในจำนวนไม่สิ้นสุด จริงตามที่บางทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ได้คาดการไว้ แต่บทความนี้จะพูดถึงสิ่งมีชีวิตในจักรวาลทางพลังงานที่เล็กละเอียดลงจนมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น ซึ่งมีอยู่นับอนันต์ มันเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกมิติควอนตัม นักจิตวิญญาณเรียกมิติทับซ้อน และนักศาสนาเรียกว่าสวรรค์ เมื่อมีพื้นที่ย่อมเพราะสำหรับการใช้ประโยชน์ ในกระบวนการวิวัฒน์ทางจิตวิญญาณนั้น การเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีกายสัมผัสเป็นวิธีเดียวที่มันจะสามารถสร้างโอกาสให้ตนเองมีประสบการณ์ที่ครบถ้วนถึงทุกการรับรู้ในเชิงเปรียบเทียบของทวิภาวะ ทั้งร้อน เย็น สุข ทุกข์ ดีใจ เศร้า ปัญญา เขลา รัก กลัว เป็นต้น ทั้งหมดเพื่อการหวนคืนสู่การระลึกรู้สูงสุดที่มีในตัวมันเองอีกครั้ง เช่นนี้ หากมีเราดำรงอยู่ในณพื้นที่ใด เราจะสร้างกายชีวิตของตนขึ้นมาด้วยเสมอ เราจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสามคุณลักษณะ คือ กายใจ และวิญญาณอยู่เสมอ ไม่ว่าเราจะเป็นใครในมิติไหนก็ตาม แน่นอนเราคงคุ้นเคยกับคำว่า กายทิพย์ ซึ่งคือกายพลังงานที่มีความละเอียดคลื่นสูงกว่า กายทิพย์หรือกายละเอียด ก็เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นด้วยกระบวนการเดียวกันกับกายเนื้อของมนุษย์ นั่นคือ วิญญาณจะลดระดับการสั่นสะเทือนของความคิดตนเองลงจนกลายเป็นรูปอนุภาค แล้วอะไรคือมูลเหตุจูงใจในการเลือกของวิญญาณว่ามันจะควรเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใดและในมิติไหนล่ะ ระดับจิตวิญญาณของมัน 1 ซึ่งคือผลรวมของสิ่งที่มันรู้จากประสบการณ์ที่เคยได้รับผ่านจำนวนการเกิดของชีวิต ระดับพลังการรังสรรค์ของมัน 1 คือการสำแดงศักยภาพทั้งหมดที่มันมีอยู่ให้ปรากฏออกมาผ่านทางโอกาสของการเป็นชีวิตในหลากมิติ ระดับสภาวะสูงสุดของมัน 1 คือการเปลี่ยนรูปประสบการณ์จดจำรำลึกสูงสุดด้วยการเป็นตัวตนทั้งหมดอย่างไร้ขอบเขตจากรูปชีวิตและจากสภาวะมิติ 3 ข้อนี้คือเหตุที่มาของการมีสิ่งมีชีวิตอันทรงภูมิปัญญาอยู่ในมิติอื่นๆ โดยที่วิญญาณจะเลือกสภาวะที่ส่งเสริมกับตัวตนที่มันปรากฏที่มันปรารถนาจะเป็น การสอดคล้องของเกมแห่งการวิวัฒน์ เราเกิดมายังโลกนี้เพื่อฟื้นคืนการจดจำได้ ถึงตัวตนที่แท้จริงของตนเอง ผ่านทางความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมชีวิตอื่นๆ เราเป็นบุคคลหนึ่งเพื่อรับบางสิ่งและให้บางสิ่งกับอีกฝ่าย ผ่านทางบทบาทสมมุติที่เราเลือกจะมาแสดง เราอาจคิดว่าประสบการณ์ของการเติบโตทางจิตวิญญาณนี้ มันจะมีกับแค่มนุษย์และเหล่าสรรพสัตว์เท่านั้น แต่ประตูของจักรวาลหลากมิติมีไว้เพื่อประสานทุกมายาชีวิตเข้าไว้ด้วยกัน ประตูที่ว่านั่นคือ สัมผัสของใจหรือจิตรู้ บางคนเรียกญาณ บางคนเรียกสัมผัสพิเศษ ซึ่งแท้จริงแล้วมันมีอยู่อย่างเป็นปกติในทุกชีวิตเสมอ เพราะในระบบระเบียบของการรังสรรค์ตัวตนที่สมบูรณ์ มันจะต้องอาศัยการเกื้อกูลจากสิ่งที่แตกต่างกัน สัตว์เลี้ยงพึ่งพาอาศัยมนุษย์ ผู้ใหญ่ดูแลเด็ก สิ่งที่สูงกว่าช่วยเหลือสิ่งที่ต่ำกว่า ไล่เรียงกันไปเป็นชั้นๆ เพื่อการเป็นวัฏจักรที่สมบูรณ์ของชีวิต การเป็นหนึ่งเดียวในความหมายหลากหลาย จากความต้องการรวบรวมเป็นสิ่งมีชีวิตทุกๆชนิดพันธุ์ จากความต้องการรังสรรค์ด้วยพลังเนรมิต อำนาจทางใจที่มี จากความต้องการบรรลุถึงสภาวะจิตสูงสุด โดยไร้เงื่อนไข ทำให้มิติที่หลากหลายถูกสร้างขึ้นจากพลังแห่งความคิดของวิญญาณ เพื่อให้แต่ละมิติพื้นที่มีความเหมาะสมกับรูปลักษณ์และการดำเนินของชีวิตที่ไม่เหมือนกันตามที่มันเลือกไว้ ในวงเล็บใหญ่ ไม่ถูกต้องซะทีเดียวกับความเชื่อที่ว่า ดาวโลกคือสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับการบำเพ็ญเพียรหรือเพื่อการยกระดับจิตวิญญาณ นับจากอายุขัยของโลกเมื่อเทียบกับจักรวาลและกับดวงดาวอื่นๆ ที่นี่ยังเป็นสถานที่ใหม่สำหรับการวิวัฒน์ ดวงวิญญาณที่เลือกมาที่นี่ จึงมักจะยังมีระดับจิตวิญญาณที่ยังไม่สูงนัก ที่กล่าวเช่นนี้ โดยดูจากที่พวกเรารู้ และตัวตนที่พวกเราเลือกแสดงออกมา ตลอดนับหมื่นๆปี พวกเรายังล้าหลังอยู่มากเมื่อเทียบกับชีวิตในดาวดวงอื่น และในมิติอื่น ทุกอาณาจักรที่จิตวิญญาณสร้างล้วนเหมาะสมที่สุดกับประสบการณ์ในแบบที่มันต้องการจะได้รับ ปิดวงเล็บ นั่นทำให้ในประสบการณ์ของมนุษย์นับจากอดีตเมื่อพวกเขาได้พบกับสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์อื่นๆที่มีภูมิปัญญา จึงเกิดเป็นตำนานความเชื่อของสวรรค์ชั้นต่างๆหรือเป็นภพภูมิต่างๆตามรูปอัตลักษณ์ภายนอกและตามปัญญารู้ของสิ่งมีชีวิตที่พวกเขาพบเจอแต่แท้จริงพวกเขามิได้เกิดเพราะอำนาจบุญทานที่สั่งสมและไม่ใช่การทรงสร้างอย่างลำเอียงของพระเจ้าแต่เพื่อการเป็นทั้งหมดจากแรงปรารถนาของตนเองในการรวบรวมทุกประสบการณ์อย่างครบถ้วน หากไม่มีศิษย์ก็ไม่สามารถมีครู หากไม่มีผู้ทุกข์ก็ไม่สามารถมีผู้เยียวยา และการเป็นสิ่งมีชีวิตในลำดับขั้นของวิวัฒนาการที่สูงกว่านั้น มันจะรู้จักตนเองว่าเป็นสิ่งใดนั้นได้ ก็ต้องอาศัยการแสดงถึงสิ่งที่มันเป็นออกมากับสิ่งมีชีวิตในลำดับวิวัฒนาการที่น้อยกว่า เราเรียกสิ่งนี้ว่าโอกาส มีความเชื่อที่ว่าเทพเทวดาหรือทูตสวรรค์เป็นผู้ปกป้องค้ำจุนศาสนา นั่นก็ไม่ได้ผิด เพราะปัญญามีหลายระดับ จิตวิญญาณก็มีหลายแบบ จิตวิญญาณในระดับยังไม่สูง จะมีความคิดปัญญาใกล้เคียงกับของมนุษย์ พวกเขายังมีมายาความเชื่อที่เหมือนกับของพวกเราอยู่ และกลายเป็นพันธกิจของการวิวัฒน์ขึ้นพร้อมกัน สิ่งที่จิตวิญญาณในรูปของเทพนำทาง ทูตสวรรค์หรือดวงวิญญาณของผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มาให้ความช่วยเหลือกับมนุษย์นั้น ในอีกทางหนึ่งก็เพื่อให้พวกเขานั้นได้จดจำรำลึกถึงตัวตนที่สูงขึ้นของตนเอง มีบางความเชื่อบอกว่าเทพเทวาลงมาช่วยมนุษย์ก็เพื่อสร้างบารมี นั่นก็ไม่ผิด เหมือนกับที่โลกเคยมีศาสดาที่เสด็จจากสวรรค์เพื่อมาโปรดมนุษย์ และมีคุรุคนของพระเจ้ามานำทางเพื่อมนุษย์กลับสู่บ้านของพระองค์ก็เป็นตามนัยยะเดียวกัน สิ่งที่พวกเขาทำนั้นแท้จริงเพื่อการจดจำรำลึกถึงสภาวะสูงสุดของตนเองผ่านทางบทบาทสมมุติบนโลกใบนี้ ในวงเล็บ และวิญญาณที่เลือกมาเป็นจิตวิญญาณในระดับต่ำกว่า ให้ครูรู้ได้สั่งสอนนั้น คือผู้เสียสละ ให้วิญญาณของผู้มาเกิดเป็นครูรู้ได้มีโอกาสรู้จักตนเอง แท้จริงมันคือแผนแห่งเกม การวิวัฒน์ร่วมกัน ส่วนจิตวิญญาณที่มีวิวัฒนาการในระดับสูง ก็จะเลือกอยู่ในมิติที่สร้างให้มีสภาวะเงื่อนไขที่ยากขึ้นไปอีก ในการจดจำรำลึกถึงจิตสำนึกสูงสุดของตนเอง มันก็เหมือนกับเกมที่ยากยิ่งก็ยิ่งสนุก และคนที่เก่งจริงจึงจะเล่นชนะได้ ก็อารมณ์นั้น ซึ่งทั้งหมดคือภาพรวมที่แยกเป็นส่วนย่อย คือการตระหนักรู้ของทุกชีวิตร่วมกัน และคือการรู้จักตนเองผ่านทางผู้อื่น การสำนึกรู้คุณเป็นความรักที่ขยายออก ถูกต้องแล้วที่พวกเราให้ความเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูที่ดีที่สุดของมนุษย์คือพระเจ้าแท้ภายในจิตวิญญาณของตนเอง เมื่อค้นพบแล้ว เราคือเทพนั้นที่เราบูชา เพราะพระเจ้ารักมนุษย์ เราเชื่อว่าพระองค์คือสิ่งใดพระองค์ก็เป็นให้ตามที่เราเชื่อ จนกว่าที่จะบรรลุถึงพระองค์ในตนเอง การมีเพื่อนผู้ทรงปัญญาย่อมเป็นสิ่งประเสริฐ เพื่อให้ทุกชีวิตไม่พลาดไปจากเป้าหมายที่วางแผนไว้ พวกเขาจะมาคอยนำทางให้พวกเราอยู่ใกล้ๆ เป็นเสียงกระซิบของคุณงามความดี ความรัก ความเมตตาอารี และการแบ่งปัน จงคอยฟังเสียงนี้จากส่วนลึกของหัวใจ ในความฝัน และในความเงียบสงัด จงขอบคุณต่อทุกการโอบกอด อันมีพลังลึกลับสำหรับการปลอบประโลมใจในยามทุกข์ มนุษย์ไม่ได้โดดเดี่ยวลำพัง เราทุกคนผู้ล้วนมีผู้ดูแลที่มองไม่เห็น หากจะศรัทธาสิ่งใด ก็จงศรัทธาด้วยความรักยิ่งเถิด เพราะความรักคือสิ่งที่ประสานรวมทุกตัวตนในหลากหลายมิติเข้าไว้ด้วยกัน และนั่นคือ ความงดงามที่ซุ่มซ่อนอยู่เบื้องหลังมายา